รถครอบครัวเข้าใหม่ค่ะกับ Isuzu Mu X นะคะ ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะ เป็นรถเข้าใหม่จริงๆ แล้วค่าตัวยังไม่มานะ แต่น้ำหนึ่งเดาว่าน่าจะอยู่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน น่าจะอยู่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน การันตีสภาพเดิมค่ะนะคะ คันนี้นะคะ ใครสนใจก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ ป้ายทะเบียนนี้เดี๋ยวมีการมันมันเป็นเหลืองเพราะกรอบ จริงมันได้ป้ายทะเบียนนี้แหละนะคะ ได้ท้ายไฟฟ้าด้วย คันนี้ได้เป็นสีขาวมา เป็นรถเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลย พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็มี cruise control ด้วยนะคะอ่าแล้วตรงนี้ก็เป็นเบรกเบรกมือไฟฟ้า หน้าจอ touch screen มี paddle shift ขับสนุกค่ะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ นี่แอร์เป็น dual zone แยกอิสระซ้ายขวาสนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ได้ท้ายไฟฟ้าด้วย นี่ น่าจะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน สนใจทักมา